กิจกรรม EP The Musical ตอน Beverly Hills ความเป็นมาและแนวทางการปฏิบัติงานนะครับ โรงเรียนมีความต้องการสำคัญที่จะสร้างคนให้มีจริยธรรม มีคุณธรรม และเป็นสมาชิกเป็นพลเมืองที่ดีของโลกในศตวรรษที่ 21 ซึ่งหนึ่งในทักษะชีวิตที่มีความสำคัญ คือการรู้จักหน้าที่รับผิดชอบของตนเอง เคารพผู้อื่น ทักษะการทำงานร่วมกัน แก้ไขปัญหาร่วมกัน ซึ่งต่างๆ เหล่านี้จะสามารถพัฒนา EQ ของผู้เรียนได้ครับ วัตถุประสงค์และเป้าหมายในการดำเนินงาน เราส่งเสริมให้นักเรียนมีความสามารถในการอ่าน เขียน สื่อสารภาษาอังกฤษ มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ อภิปราย แลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแก้ไขปัญหาต่างๆ ผ่านกิจกรรมจริง ซึ่งเป็นช่องทางที่นักเรียนสามารถเรียนรู้พัฒนาได้ ผ่านกิจกรรมละครเวทีครับ ขั้นตอนการดำเนินงานของโครงการนะครับ เริ่มจากนักเรียนกำหนดยุคสมัยสถานที่เพื่อเป็นจุดเริ่มต้น ให้เขาต่อยอดนะครับ หาจุดเด่น จุดประเด็นต่างๆ ในยุคสมัยที่เขาเลือกกำหนดความต้องการที่จะสื่อสารกับผู้ชมนะครับ ตามบริบทต่างๆ ที่ได้วางไว้ และหลังจากนั้นจึงเริ่มเขียนบทละคร เริ่มคัดเลือกตัวละคร การเต้นกำหนดหน้าที่รับผิดชอบต่างๆ แบ่งฝ่ายการทำงานประชุมร่วมกัน ลงมติร่วมกัน โดยที่ครูอาจารย์ที่ปรึกษาก็คอยให้คำปรึกษาต่างๆนะครับ โดยทุกกิจกรรมเหล่านี้กลับมาทบทวน ลองดูว่าจุดไหนผิดถูกนะครับ แล้วก็ตามแบบสอบถามเพื่อพัฒนาในปีถัดๆไปครับ ผลการดำเนินงานของกิจกรรมนี้ ผู้ร่วม กิจกรรมมีความพึงพอใจสูงระดับ 84.09% นะครับ นักเรียนมีความพึงพอใจมาก และเฝ้ารอที่จะได้ทำและเมื่อได้ทำก็จะมีความสุข แล้วก็ ในปีถัดๆไป นักเรียนใหม่ๆที่เข้ามาก็มีความต้องการที่จะทำกิจกรรมนี้เช่นเดียวกันครับ ปัจจัยที่สำคัญต่อความสำเร็จ คือเราได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากคณะผู้บริหาร ครูที่ปรึกษา และนักเรียนหรือผู้ปกครองที่เกี่ยวข้องนะครับทำให้กิจกรรมนี้ลุล่วงไปได้ด้วยดีครับ บทเรียนที่ได้รับนักเรียนมีโอกาสลองผิดลองถูก ในการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ มีโอกาสแสดงออกทางศักยภาพของเขา คิดริเริ่มสร้างสรรค์ เข้าใจหลักการผลิตละครจริง ได้เรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกัน สร้างเสริมประสบการณ์ร่วมกันนะครับ และมีความภาคภูมิใจในการสร้างผลงานด้วยกัน การเผยแพร่นะครับ เรานำเสนอโครงการต่อคณะผู้บริหารโรงเรียน เปิดขายบัตรให้ผู้สนใจได้เข้าชม ทั้งภายนอกและภายในโรงเรียน ในโรงเรียนก็จะมีนักเรียน เจ้าหน้าที่ครูผู้บริหารนะครับ แล้วก็ภายนอกเราก็เปิด ให้เข้าชมได้ด้วยนะครับ หลังจากที่จบการแสดง เรานำสื่อต่างๆ ทั้งภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว ลงใน Facebook ของโรงเรียน และเว็บไซต์ของโรงเรียนเช่นเดียวกัน ขอบคุณครับ